ญาติมาแล้ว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  โอ้วันนี้คิดว่าญาติจะมาหลายเลยเนี่ย โยมสันติสุขก็มาพร้อมเนี่ยโยมสันติสุข ใครชื่อสันติสุขนี่ใครชื่อสันติสุข <laughs> โยมสันติสุขก็มาพร้อมเลย วันนี้มีอะไรเลี้ยงกันแล้ววันนี้แต่เช้า โอ้ผลไม้ ทุกท่าน ลูกหลานญาติพี่น้องรวมญาติมา พ่อเวทพ่อสม <laughs> มาไปฟังเทศกันจะหลานน้อยก็มาด้วย ทุกครับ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 เก่งเลยเก่งเลยเก่งเลย มาแล้วมาแล้ว พ่อเวทไปดูน้ำหรือยัง น้ำไหลแล้วเด้อ จ้ะ นายมพ่อเวทแม่สมน้ำอย่างไรเลย ฮะ โอ้สาธุสาธุเห็นป่วยดอกเดี๋ยวก็ป่วยเดี๋ยวก็ป่วยมันก็ตุ่มไม่ได้มีแรง สาธุสาธุ จ้าจ้า เอาโยมแม่โยมแม่เชื่อประมาณนี้แม่เชื่อเห็นแต่พอเหลือม ฮะ โอ้อ๋ออ๋ออ๋อ อู้บ่ได้บอกฉันฉันก็เลยลืมไปแกบอก พอดีฝนมันตกน่ะว่าจะชวนกันไป พาโยมไปตักบาตรสักวันเดี๋ยวก็ตกเดี๋ยวก็ตกเลยไม่ได้ไป อ้าวแกบอกโทรมาถามฉันได้แหละก็นัดกันไว้แหละนะ แกคงจะเห็นว่าฉันเราอยากงานแล้วว่าหลายอย่างเลยบ่ได้ไปบ่ได้ติดต่อ เดี๋ยวจะพามาจุดธูปเทียนเลยจะพามาจุดธูปเทียนเลย จุดแล้ววันนี้ญาติญาติทั้งหลายมาทำบุญตาม พ่อสนั่น ถุงพุดซาวันนี้ วันที่ 22 กรกฎาคม 2566 นะโมทนา ส่งบุญส่งกุศลถึง พ่อสนั่น ถุงพุดซาด้วย